สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คันนี้นะคะ รถเก๋งยอดนิยมที่ใครๆก็อยากได้นะคะ กับเจ้า Honda City ใครๆก็อยากขับ Honda แล้วใครๆก็ชอบ Honda City นะคะ คันนี้นะคะถือว่าเป็นรถเก๋งยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะออกมากี่เจนกี่เจนกี่รุ่นกี่รุ่นนะคะ ก็มีแต่คนชอบแล้วก็คนซื้อเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะคะถือว่ารถสวย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้จะได้รถปี สองพันสิบหก กระจังหน้าแบบนี้โฉมหน้าแบบนี้นะคะ หล่อๆสวยๆแบบนี้เลย หนุ่มสาววัยทำงานใช้ได้นะคะ หนุ่มสาววัยเรียนขับได้ คันนี้ถือว่าขับแล้วดูดี ดูมีสไตล์นะคะ คันนี้จะได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะจ๊ะ มาดูภายในกันนิดหนึ่งนะคะ มาเลยจ้า Honda City ตัวนี้นะคะจะได้คอนโซลสีดำนะคะ มีความตัดโครเมียมสีเทานะคะ ส่วนมากโครเมียมจะเป็นสีเงิน แต่คันนี้เนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าจ้ะ พวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีครีมแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านด้านนู้นนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายก่อนนะคะ ไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ในแนวเดียวกันสวยๆแบบนี้ตามสไตล์ Honda City เลยนะคะ ตัวนี้จ้ามาดูด้านนี้นะคะอ่าคันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless ระบบ push start ถ้ามีความเป็นแบบตุ่มดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นกุญแจ keyless ระบบ push start นั่นเอง ระบบ push start ก็คือเป็นระบบปุ่มกดแล้วก็สตาร์ทนะคะ คันนี้ถือว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูแนวนะจ๊ะใกล้ๆนะคะ คันนี้นะคะแนวแนวเดิมๆแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์ตลึกๆแบบนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยแนตตี้ให้สิบเต็มสิบไม่หักนะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้นะคะ Honda City ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นที่ยอดนิยมนะคะของกลุ่มคนวัยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็ยังอยากได้ใช้ City อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาแนตตี้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะคะ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลย หรือว่ารายละเอียดช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านล่างนะคะ คันนี้แนตตี้ขอเสนอราคาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบหก ได้ตัวระบบ push start แบบนี้นะคะ ราคาถูกกว่าที่อื่นในท้องตลาดแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายให้ service ดีๆ เรามีให้ลูกค้าของเรายาวๆเลยจ้ะ ออกรถกันแนตตี้นะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ เรื่องผ่านแนตตี้ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะจ๊ะสำหรับวันนี้แนตตี้ก็ฝาก Honda City นี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะจ๊ะ